รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับผมวิทย์ รัตนโกสินทร์ในรายการศรัทธาปาฏิหาริย์รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับความเชื่อความศรัทธา และก็เรื่องเล่าที่น่าสนใจ วันนี้ทางรายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเขาวังเรือนจังหวัดพิจิตร ซึ่งถือกันว่าเป็นเมืองลับแล ตามเรื่องเล่าที่เขาเล่าขานกันมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับ เรื่องราวของเมืองลับแลนั้นจะมีความอัศจรรย์ขนาดไหน เราไปติดตามชมพร้อมกันครับ
วัดบรรพตสุทธาราม อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร หรือที่ชาวบ้านแถบอำเภอดงเจริญเรียกกันว่าวัดวังเรือน เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอดงเจริญ สร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด บริเวณเขาวังเรือน ซึ่งบริเวณเขาแห่งนี้ ชาวบ้านในแถบนั้นมีความเชื่อกันมาแต่ครั้งโบราณว่า สถานที่แห่งนี้เป็นเมืองลับแล มีเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องรักษาอยู่ โดยบริเวณเขาวังเรือนแห่งนี้ตามตำนานเรื่องเล่าสืบต่อกันมาแต่ครั้งโบราณว่า ในทุกวันพระขึ้นสิบห้าค่ำจะมีเสียงมโหรีปี่พาทย์ดังออกมาจากในถ้ำบริเวณเขาวังเรือนแห่งนี้ให้ได้ยินกันอยู่เป็นประจำ และบริเวณเขาวังเรือนแห่งนี้ยังอุดมไปด้วยไก่และหมูป่าออกมาหากิน และมักเดินหายไปในถ้ำบริเวณเขาวังเรือนแห่งนี้และไม่ออกมาอีก ชาวบ้านบริเวณเขาวังเรือนเชื่อกันว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวเมืองลับแล และตามตำนานยังเล่าต่อกันมาอีกว่าชาวเมืองลับแลเป็นผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีชอบช่วยงานบุญ โดยมักมีชาวบ้านมาจุดธูปบอกกล่าวขอยืมถ้วยชามและอุปกรณ์ในการจัดงานบุญอยู่เป็นนิจ และในวันรุ่งขึ้นชาวบ้านก็จะได้รับของเหล่านั้น เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็จะนำของที่ยืมไปมาเก็บไว้ณที่เดิม แต่ด้วยความโลภของชาวบ้านบางกลุ่มไม่ยอมนำของที่ยืมไปมาส่งคืนทำให้ชาวเมืองลับแลเกิดความไม่พอใจและเบื่อหน่ายจึงทำการปิดปากถ้ำลับแลทำให้ชาวบ้านไม่ได้รับข้าวของเครื่องใช้จากชาวเมืองลับแลอีกเลย ณบริเวณกลางเขาวังเรือนแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางสมาธินามหลวงพ่อขาวพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนที่ชาวบ้านบริเวณบ้านวังเรือนและอำเภอใกล้เคียงให้ความเคารพ มักมีชาวบ้านไปบนบานขอพรก็สำเร็จผลตามต้องการเสมอมา จากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบัน วัดวังเรือนผ่านการดูแลจากเจ้าอาวาสมาหลายรูปหลายสมัย จนมาถึงพระครูพิสัยสุวรรณบรรพตเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ท่านได้ดำริสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ขึ้น ณ บริเวณยอดเขาวังเรือน เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และใช้เป็นสถานปฏิบัติธรรมควบคู่กันไป และท่านยังเห็นว่าวัดยังขาดพระอุโบสถในการประกอบสังฆกรรม ท่านจึงได้ขอความอนุเคราะห์จากหลวงพ่อชำนาญ วัดบางกุดีทอง จังหวัดปทุมธานี เป็นองค์อุปถัมภ์ในการสร้างพระอุโบสถ โดยมีพระครูสมุวัชระพัทธธรรมโม พระครูต้น วัดระฆังโคสิตาราม เป็นประธานดำเนินงานในการสร้างพระอุโบสถครั้งนี้ นอกจากนั้นยังได้รับเมตตาจากพระครูพิพิธธรรมาธรหรือหลวงพ่อหวันกุศลจิตโต แห่งวัดคลองคูน อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร พระเกจิที่มีเมตตาสูงอีกท่านหนึ่ง เมตตาสร้างวัตถุมงคลให้กับผู้ที่ต้องการร่วมสร้างพระอุโบสถ ได้เช่าวัตถุมงคล นำเงินมาร่วมสร้างพระอุโบสถ โดยบริเวณวัดวังเรือนแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ที่มีหมูป่าอยู่ชุกชุม และมักเดินหายเข้าไปในถ้ำลับแล ท่านพิจารณาเห็นว่าหมูป่าเป็นปางหนึ่งของพระนารายณ์อวตาร ท่านจึงได้ดำริและอนุญาตให้สร้างหมูป่านารายณ์อวตารมหาลาภขึ้น โดยวัตถุมงคลของท่านนั้น ชาวบ้านแถบตะพานหินและอำเภอใกล้เคียงต่างโจทย์ขานในเรื่องกฤษดาภินิหาร ว่าเด่นในเรื่องของเมตตา คงกระพันชาตรี ซึ่งผู้ที่นำวัตถุมงคลของท่านไปติดตัวมักพ้นภัยในยามคับขันอยู่บ่อยครั้ง จนเป็นที่โจทย์ขานกันทั่วไป สำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระอุโบสถ หรือเช่าวัตถุมงคล เพื่อร่วมสร้างพระอุโบสถของวัดวังเรือน ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สาม สี่ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ท่านพระครูพิสัยสุวรรณบรรพตท่านยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่านที่จะไปเยี่ยมเยือนวัดวังเรือน หรือร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถร่วมกันครับ
เรื่องราวความอัศจรรย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาวังเรือน และวัดบรรพตสุทธาราม ยังมีอีกมากมายให้เราได้ค้นหากันนะครับ เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับผู้ที่ประสบเหตุการณ์อันอัศจรรย์ของเขาวังเรือน และวัดบรรพตสุทธาราม ซึ่งมีเรื่องเล่าเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรช่วงหน้าพบกันครับ เรื่องราวความอัศจรรย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาวังเรือนและวัดบรรพตสุทธารามยังมีอีกมากมายนะครับวันนี้นะครับทางรายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของผู้ที่ประสบเหตุการณ์ที่เขาวังเรือนพร้อมทั้งเรื่องเล่าจากบรรพบุรุษจากเรื่องราวนะครับสู่เรื่องราวของเขาวังเรือนและวัดบรรพตสุทธารามแห่งนี้กันครับว่ามีความอัศจรรย์จริงขนาดไหนเราไปติดตามชมเรื่องราวเหล่านี้พร้อมกันได้เลยครับ
บ้านวังเรือน แห่งนี้สมัยก่อน มีผู้คนอยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก และอยู่มาสักพักหนึ่งได้เกิด โรคอหิวาตกโรค ผู้คนที่อาศัยอยู่บ้านวังเรือนแห่งนี้ ก็ได้พากันย้ายถิ่นฐาน พาครอบครัวไปอยู่ที่ หมู่บ้านอื่นและหลังจากนั้นก็มี ผู้คนสัญจรผ่านมาทางบ้านวังเรือนแห่งนี้ ก็ได้พบว่ามีแต่บ้าน เห็นแต่เสาบ้านไม่มีคนอยู่ ผู้คนเหล่านั้นก็พากันเรียกว่าบ้านวังเรือน ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาอาตมาจะเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของวัดวังเรือนแห่งนี้ วัดวังเรือนแห่งนี้ตั้งอยู่บนเนินเขาชาวบ้านเรียกว่าเขาวังเรือนและเขาวังเรือนแห่งนี้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเล่าต่อๆกันมาว่ามีถ้ำที่เชื่อกันว่าเป็นที่อยู่อาศัย ของชาวเมืองลับแล สมัยก่อนที่ ปู่ย่าตายายคนเก่าแก่ที่เล่ากันให้ฟัง ก็สมัยก่อนบนเขาแห่งนี้จะมีเป็นที่อยู่อาศัยสัตว์ป่าทั้งหลายเช่นหมูป่าบริเวณปากถ้ำเนี่ยจะมีเป็นที่ชุมนุมของสัตว์ และความศักดิ์สิทธิ์ของเขาวังเรือนแห่งนี้ยังมีอีกมากมาย ไล่ลงไปก็คือที่นี่บนยอดเขานี้จะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิชื่อหลวงพ่อขาว ซึ่งเป็นพระพุทธรูป ที่ ชาวบ้านวังเรือน และชุมชนใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือมากเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะบนบานศาลกล่าวในเรื่องการงาน ลาภยศ เรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆ ชาวบ้าน ย่านนี้มาบนบานศาลกล่าวแล้วเกิด ปาฏิหาริย์ หลวงพ่อขาวก็ดลบันดาลให้สำเร็จ ตามที่ทุกท่านได้อธิษฐานไว้
วัดบรรพตสุทธารามนี้อาตมา มาอยู่นี้ยี่สิบสี่ปีนี้ก็รู้สึกว่า สังเกตดูแล้วเราจะ รู้ว่าวัดนี้เป็นสิ่งที่ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นเยอะ พอสมควร จะเป็น ถ้ำหรือจะเป็นบ่อน้ำทิพย์ แล้วจะเป็นหลวงพ่อขาว หรือจะเป็นปู่ขุนหารหรือปู่อนันตะ หรือปู่ฤาษีตาไฟ การ สร้างวัดนี้อาตมานั้นก็อาศัยแรงศรัทธาของญาติโยมนั้นเป็นหลัก เมื่อก่อนนี้หลังจากเดินธุดงค์มาจากไกลๆแล้วก็จะมาไปนั่งอยู่บนยอดเขาเป็นส่วนใหญ่ ก็อยากให้ญาติโยมเนี่ยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนี่ยก็อยากให้ ญาติโยมเนี่ยมาช่วยกันเพราะว่าอาตมาเนี่ยก็ ก็พูดจริงๆแล้วก็ทำด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่สำหรับในการก่อสร้างเนี่ยนะ จะเป็นการสร้าง เจดีย์เนี่ยจะเป็น อาตมาเนี่ยจะเป็นผู้สร้างเองเป็นส่วนใหญ่ แต่อุโบสถนี้ จะมีเจ้าภาพเข้ามาสร้างให้ อันนี้เราก็ตัดภาระไปจุดหนึ่ง ก็อยากจะฝากเจดีย์องค์นี้เนี่ยไว้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเพราะว่า เพราะอาตมาดูแล้วในในอำเภอดงเจริญเนี่ย ไม่มีเขาลูกไหน ไม่มีเลยมีแต่เขาลูกนี้ลูกเดียวแล้วก็ อยากจะฝากเจดีย์องค์นี้ไว้เนี่ยเพื่อ ให้ญาติโยมเนี่ยมาสักการะบูชาแล้วก็ เป็นจุดหนึ่งที่เราจะได้มานมัสการ สารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เมื่อสมัยเด็กๆตอนที่กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมเนี่ยเป็นโรงเรียนวัดติดกับภูเขาแห่งนี้นะครับมันก็มีอย่างเนี้ยอย่างที่ท่าน พระอาจารย์ต้นได้นำเรียนไปว่ามีเสียงมโหรีอะไรอย่างช่วงวันพระขึ้นสิบห้าค่ำหรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็มีอยู่นะครับ ซึ่ง เราก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่ามัน มีจริงหรือไม่จริงแต่เราได้ยินคือปากต่อปากนะครับคือตั้งแต่บรรพบุรุษมาเนี่ย เขาก็ให้ได้ยินมาแล้วก็เล่ามาอย่างผมตัวผมเองนี่ผมก็ได้ยินนะครับช่วงตอนเป็นเด็กตอนที่เด็กประถม จังหวะเผอิญว่าโรงเรียนประถมเนี่ยอยู่ติดกับวัดกับตีนเขาแห่งนี้นะครับ ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าที่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริง อย่างที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้ละได้เล่ามานะฮะวัดเนี้ย เราไม่มีการรับเหมาก่อสร้าง นะครับคือเราจะสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็จะใช้ ความศรัทธาของชาวบ้าน ที่มีต่อวัดแห่งนี้และต่อตัวท่านพระครูนะครับมา อย่างขนหินขนทรายหรือสร้างเจดีย์เนี่ย นี่จะมีชาวบ้าน ประมาณห้าสิบคนร้อยคนรถไถประมาณสิบกว่าคันอะไรประมาณนี้ช่วยกันขนของนะครับคือลักษณะ ใช้ศรัทธา
ผมก็เป็นคนเกิดในพื้นที่แถวนี้แหละ ใน บ้านวังเรือนนี่แหละ ก่อนเป็นเด็กก็ ยังเคยเข้ามาเที่ยวที่วัด โตมาก็เห็นมีวัดมีวาตั้งแต่สมัยนั้นมาแล้ว จนกระทั่งปัจจุบัน ก็ที่เขาว่าสิ่งศักดิ์สงศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เขาว่ามาก็ ผมก็ได้ยินคนผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่ามา เท่าที่เขาเล่ากันมาก็มันเหมือนกันถึงเวลาเดือนหก ขึ้นหกค่ำเขาก็มีการเลี้ยงเจ้า เลี้ยงหลวงพ่อเลี้ยงหลวงปู่เลี้ยง เจ้าพ่อ เขาก็ใช้หมูใช้ไก่หัวหมูอะไรเนี่ยนะเขาก็ ทำมาทุกปี ทำอย่างนี้ทุกปีถึงปีมาเขาก็ถึงกำหนด ถึงวันนี้ทีไรเขาก็ทำกันอยู่อย่างนี้มาตลอด เขาก็เชื่อถือมาตลอดผู้เฒ่าผู้แก่ก็นำพาทำ ถ้าพูดถึงเรื่องหลวงพ่อขาว แต่ผมนี่ผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ยังจำความอะไรมากไม่ได้ เป็นน้าของผมอ่ะเขา รุ่นรุ่นสาวแล้วละ แกก็พาผมเนี่ย หิ้วปูนหิ้วสายขึ้นไปผมจำไม่ได้หรอกว่าไปสร้างอะไรแต่ผมก็เดินขึ้นไป ก็ทางมันเป็นป่า มันเป็นป่าขึ้นไปอย่างเงี้ยทางตรงโน้นนะเมื่อก่อนนี่ทางอยู่ตรงโน้นทางที่เดินขึ้นไป ชาวบ้านขึ้นไปเนี่ย เขาขึ้นไปทุกวันทำทุกวันผมก็เห็นคนมาช่วย พอผมโตขึ้นมาผมก็รู้ว่าการก่อสร้างสมัยก่อนนั้นเขาก็สร้างกันดีมาโดยตลอด เรื่องที่ ไอ้มโหรีปีพาทที่ข้างบนเนี่ยบนเขาเนี่ย ผมก็ไปทำนาอยู่โน่นนะผมทำนาอยู่ไกลอยู่ของน้ำใสนั่นน่ะ ห่างจากนี่ไปก็ประมาณสัก ห้าหกกิโลแหละ ผมก็นอนอยู่ที่โน่นกับพ่อกับแม่เนาะทำนา อืม ดึกดึกนะดึกดึกคืน สิบห้าค่ำ ได้ยิน ผมได้ยินจริงๆอันนี้ เชื่อพูดแล้วคนลุก ผมได้ยิน พ่อแม่ผมก็เออบอกเออบางครั้งนี่ผมยังนึกว่าเอ๊ะที่นนที่บ้านเรามีลิเกเมื่อไหร่เราถึงไม่รู้ ถึงขนาดนั้นนะผม ผมมาแล้วนะผมเมื่อก่อนผมเคยเดินมานะผมรุ่นแล้ว ผมเดินมามาถึงที่บ้านไม่เห็นมีอะไร
จากเรื่องราวความอัศจรรย์และประสบการณ์ที่นำมาเล่าสู่รายการศรัทธาปาฏิหาริย์ในวันนี้นะครับก็คงจะทำให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านนั้นเกิดความฉงนและก็สงสัยในเรื่องราวความอัศจรรย์นั้นเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนเรื่องราวของข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมเองเป็นตัวตัดสินนะครับวัดก็คือสถานที่ที่เป็นมงคลเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เราสามารถเข้าไปบ่มเพาะจิตใจของเราให้มีความสงบทั้งทางกายและก็ทางใจพร้อมทั้งเป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบศาสนกิจต่างๆนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปในวัดวาอารามเหล่านี้กันได้นะครับไม่ใช่เพียงแค่พระภิกษุสงฆ์เท่านั้นนะครับสถานที่เหล่านี้เราท่านท่านก็จึงพร้อมที่จะช่วยกันทำนุบำรุงให้ดำรงคงอยู่ควบคู่กับสังคมของเราตลอดไป ในช่วงหน้านะครับรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ยังมีเรื่องราวดีๆรอท่านผู้ชมอยู่พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่หนึ่งและช่วงหน้าพบกันครับ
หากสวรรค์มีตา ช่วยมาลิขิต ให้ชีวิตที่ยังเหลืออยู
จากความเชื่อความศรัทธาและความอัศจรรย์ในรายการศรัทธาปาฏิหาริย์สู่เรื่องราวของการใช้ชีวิตของผู้คนในสังคมนะครับเรื่องราวนั้นก็มีทั้งสิ่งดีและก็สิ่งที่ไม่ดีคละเคล้าปะปนกันไปวันนี้นะครับทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์จะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของการใช้ชีวิตการช่วยเหลือของคนในสังคมของเราในปัจจุบันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนเราไปติดตามชมพร้อมกันครับ
่
ก่อนที่จะเป็นพยาบาลไร้หมวกอ่ะมันเป็นพยาบาลมีหมวกก่อนนะคะใส่ชุดขาวเหมือนคนอื่นเราก็เห็นผู้ป่วยที่มานอนที่โรงพยาบาลค่ะมานอนโรงพยาบาลด้วยโรคเดิมๆหลายๆครั้งหลายๆคนมีความรู้สึกว่าอยากไปทำงานที่รู้ปัญหาคนไข้จริงๆ ก็เลยขอคุณหมอไปทำงานเยี่ยมบ้านทีนี้พอไปถึงเนี่ยปัจจัยของการดูแลผู้ป่วยที่บ้านมันไม่เหมือนบนโรงพยาบาลอย่างบนโรงพยาบาลเนี่ยเราดูด้วยโรคเรื่องโรคเราแก้ที่โรคก็คือให้ยา ใช่ไหมพอให้ยาเสร็จแล้วมันก็ดีขึ้น ก็ก็กลับไปนะคะแต่กลับไปแล้วเนี่ยบางทีกลับมาอีกเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คนไข้กลับมาอีกพอไปที่บ้านมันไม่มันไม่ใช่ปัญหาของโรคแล้วมันเป็นปัญหาเรื่องเศรษฐกิจสังคมความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ก็แก้ปัญหากันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องไป ตอนที่ไปเจอบ้านคนไข้อ่ะก็จะรู้สึกตกใจนะตกใจว่าเขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่ปกติภรรยาโรคจิตลูกชายโรคจิตลูกสาวโรคจิตแล้วเขาต้องนอนอยู่บ้านซึ่งเขาเลือกการรักษาคือเขาไม่ขอรักษาต่อถ้าเขารักษาต่อเขามีโอกาสรอดชีวิตหมอบอกว่าถ้ากลับไปบ้านนะมีโอกาสเสียชีวิตเขาก็ยอม แต่สิ่งที่เราไปเยี่ยมเขาสม่ำเสมอคือไปเปลี่ยนสายสวนทำแผลให้ซึ่งการพูดคุยทำให้เรารู้ว่าอ๋อ ที่เขาอยากกลับไปบ้านเพราะเขาอยากกลับไปบอกลูกกับเมียเขาให้กินยาตามเวลา เพราะลูกกับเมียเป็นโรคจิตถ้ากินยาไม่ตามเวลาก็จะรักษาไม่ได้แล้วเขาก็รู้เวลาเขาเหลือน้อยเขาใช้เวลาที่เหลือน้อยที่สุดในชีวิตเขาเนี่ย มีโอกาสได้อยู่กับลูกกับภรรยา สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตที่บ้าน ส่วนใหญ่พยาบาลจบมาเนี่ยต้องทำงานตามตึก ตามห้องตามแผนกต่างๆนะคะแต่พี่ทำงานมาเกือบ ยี่สิบ ปีนะถึงได้รู้ว่าเออเราน่าจะทำงานที่ตัวเองชอบตัวเองรักการดูแลคนหรือสร้างคนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การเอาของไปให้แต่อยู่ที่ทำยังไงให้เขารู้สึกว่ามีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ คุณค่าของความเป็นมนุษย์ก็คือจะต้องทำให้เขายืนด้วยขาของของตัวเองได้แล้วก็มีอาชีพค่ะอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งใครละมันจะมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มากขึ้นณ ณทุกวันนี้นี่เขาก็สบายใจแล้วไม่ต้องแบมือขอใครเขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง พยาบาลทุกคนน่ะถูกฝึกมาค่ะตอนเรียนเนี่ยก็ไม่ว่าผู้ป่วยจะนอนจมกองเลือดหรือว่านอนจมกองอุจจาระเนี่ยพวกเราก็สามารถที่จะเช็ดได้หมดเราคิดว่าคนไข้ทุกคนเป็นญาติเราเพราะฉะนั้นเราเหมือนถ้าเกิดเราทำให้คนสูงอายุเราเราก็ทำให้พ่อแม่เรานั่นแหละถ้าทำให้เด็กก็เหมือนทำให้ลูกเราถ้าเราคิดว่าเขาเป็นคนอื่นเนี่ยก็คงไม่อยากทำแต่ถ้าเราคิดว่าคนทุกคนที่อยู่ข้างหน้าเราเป็นญาติเราความรู้สึกมันก็อยากจะช่วยอยากจะทำการทำดีมันไม่ยากเลยแค่เราคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราน่าจะทำกันทุกวันเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้มีโอกาสได้ทำอาชีพที่เป็นบุญก็คืออาชีพพยาบาลเป็นบุญของเราที่มีโอกาสได้เกิดมา ในพระพุทธศาสนานี้ในประเทศไทยนี้ก็ถึงจะตายก็ไม่เสียดายนะถือว่าคุ้มมากเลยกับการที่เกิดมาเป็นพยาบาลไร้หมวก
จากเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมที่ทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ของเราได้นำมาถ่ายทอดสู่สายตาท่านผู้ชมนะครับทางรายการของเราก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านั้นรวมทั้งเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ในเรื่องของความศรัทธาทางรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ของเราก็พร้อมที่จะเจาะลึกเรื่องราวเหล่านั้นนำมาเสนอสู่สายตาของท่านผู้ชมและถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวเหล่านี้นะครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนำเรื่องราวเหล่านี้ส่งมายังรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ของเราได้ที่ตู้ปนเก้าสิบเก้าบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หรือจะมาเป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับพิมพ์ชื่อว่ารายการศรัทธาปาฏิหาริย์เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะส่งเรื่องราวเหล่านี้มายังรายการของเราได้แล้วนะครับ และถ้าท่านผู้ชมมีศรัทธาปาฏิหาริย์ย่อมเกิดขึ้นกับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนวันนี้ผมวิทย์ รัตนโกสินทร์และรายการศรัทธาปาฏิหาริย์ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนพบกับเรื่องราวดีๆในสัปดาห์หน้าได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ